สวัสดีค่ะ เจอกับคุณครูดานะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่2เรื่องที่จะเรียนกันในวันนี้นะคะ หลังจากที่เราเรียนเนื้อเรื่องนะคะ บทที่ 6 เรื่องมีน้ำใจมาสักประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ เด็กๆก็น่าจะได้ทราบเนื้อเรื่องแล้วว่าเรื่องนี้ กล่าวถึงใครนะคะ และใครเป็นคนมีน้ำใจในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันก็จะเป็นเรื่องที่ ง่ายๆสบายๆนะคะ เด็กๆน่าจะทราบแล้วว่าเป็นเรื่องอะไร ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ เอาละค่ะวันนี้มาเจอกับภาพนี้นะคะ เด็กๆช่วยกันทำความสะอาดเห็นไหมคะ ทุกคนน่ารักมากเลย ช่วยเก็บขยะช่วยกันกวาดขยะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่านะ วันนี้ หน่วยที่ 6 ของเรามีน้ำใจเสนอเป็นตอนที่ 4 คืออ่านคล่องร้องเล่นนั่นเองล่ะค่ะ วันนี้บทอ่านคล่องร้องเล่นประจำบทที่ 6 ของเรานะคะ ชื่อว่า ช่วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะบทอ่านคล่องร้องเล่นเนี่ยก็จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับการมีน้ำใจที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะ คือเรื่องช่วยกัน การอ่านบทอ่านคล่องร้องเล่นก็จะไม่ยากนะคะ ตามที่นักเรียนทราบกันแล้ว เพราะว่า เราได้อ่านบทอ่านคล่องร้องเล่นมาเป็นจำนวน 5 บทแล้วนะคะ บทนี้จะเป็นบทสุดท้ายของเทอมนี้นะคะ เดี๋ยวเที่ยวแรกเนี่ยเหมือนเดิม ครูจะอ่านให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ เสร็จแล้วเที่ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกัน เนาะ พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวฟังครูดาหนึ่งเที่ยวก่อนนะคะ ช่วยกัน ถ้าคนเรามีน้ำใจ มีอะไรช่วยเหลือกัน รู้จักให้ รู้แบ่งปัน ล้วนผูกพันด้วยไมตรี ต่างดูแลความสะอาด ช่วยเก็บกวาดไปทุกที่ มองทางไหนดูสวยดี บ้านเมืองนี้เป็นของเรา ไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียนอ่ะเดี๋ยวคุยกันเรื่อง เนื้อหาก่อนนะคะ บทช่วยกันเนี่ยบอกว่าถ้าคนเราเนี่ยมีน้ำใจนะคะมีอะไรก็ช่วยกันเห็นไหมช่วยเหลือกันรู้จักแบ่งปันนะคะรู้จัก การให้นะคะ มีความผูกพันกันด้วยไมตรีก็คือความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะต่างดูแลความสะอาดเห็นไหมคะช่วยกันดูแลความสะอาดเก็บกวาดก็ช่วยกันนะคะมองไปทางไหนก็ทีนี้เป็นยังไงคะเมื่อมันสะอาดตาก็มันก็จะดูสวยงามดูดีนะคะบ้านเมืองเนี่ย ก็เป็นบ้านเมืองของเราให้เราช่วยกันนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเที่ยวต่อไป พร้อมกันนะคะพร้อมกันสัก3เที่ยวนะคะพร้อมกันสัก3เที่ยวพอเลยนะคะอ่ะเที่ยวแรก พร้อมนะ1 2 3ถ้าคนเรามีน้ำใจ มีอะไรช่วยเหลือกัน รู้จักให้รู้แบ่งปันล้วนผูกพันด้วยไมตรี ต่างดูแลความสะอาดช่วยเก็บกวาดไปทุกที่ มองทางไหน ดูสวยดีบ้านเมืองนี้เป็นของเราอีกเที่ยวค่ะ ถ้าคนเรามีน้ำใจ มีอะไรช่วยเหลือกันรู้จักให้รู้แบ่งปันล้วนผูกพันด้วยไมตรีต่างดูแล ความสะอาดช่วยเก็บกวาดไปทุกที่มองทางไหนดูสวยดีบ้านเมืองนี้เป็นของเรา เป็นไงคะ อีกเที่ยวหนึ่งเที่ยวที่3เที่ยวสุดท้ายนะคะพร้อม1 2 3ถ้าคนเรามีน้ำใจ มีอะไรช่วยเหลือกันรู้จักให้รู้แบ่งปันล้วนผูกพันด้วยไมตรีต่างดูแล ความสะอาดช่วยเก็บกวาดไปทุกที่มองทางไหนดูสวยดีบ้านเมืองนี้เป็นของเรา เก่งมากค่ะ เอาละค่ะทีนี้งานวันนี้นะคะภาระงานของนักเรียนก็คือจะมีบทกลอนอีกบทหนึ่งที่เกี่ยวกับการมีน้ำใจนะคะซึ่งจะอยู่ในแบบฝึกหัดหน้า 67 นะคะ จะเป็นอีกตอนหนึ่งตอนนี้กล่าวว่าอะไรนะคะ กล่าวว่าคนดีมีน้ำใจ เห็นงานใดคอยช่วยเหลือ เกื้อหนุนและจุนเจือต่างเอื้อเฟื้อกันและกัน เห็นเพื่อนมีความทุกข์ช่วยปลอบปลุก ให้หายพลัน มีของรู้แบ่งปัน เธอให้ฉัน ฉันให้เธอ บทนี้ก็จะกล่าวถึงการมีน้ำใจเช่นกันนะคะ มีความหมายคล้ายๆกับบทอ่านคล่องร้องเล่นมีน้ำใจเมื่อตะกี้เลยนะคะ ก็กล่าวถึง การมีน้ำใจ ซึ่งคนที่มีน้ำใจเนี่ยก็คือคนดีนั่นเองนะคะ เห็นงานใดก็คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนกันจุนเจือกันช่วยเหลือกันค่ะเอื้อเฟื้อกันและกันนะคะ เห็นคนอื่นมีความทุกข์เนี่ยก็ช่วยปลอบเขานะคะ แล้วก็มีอะไรแบ่งปันกัน เธอให้ฉัน ฉันให้เธอเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะสำหรับเพื่อนกันนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยการบ้านของนักเรียนนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ย คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ในช่องว่างตรงนี้ที่เขาให้มานะคะ คัดเฉพาะบรรทัดนี้ข้างบนนี้ไม่ต้องนะคะ อ่านอย่างเดียว อ่านเสร็จบรรทัดนี้เห็นเพื่อนมีความทุกข์นักเรียนก็คัดตามเลยนะคะ เห็นเพื่อนมีความทุกข์ในบรรทัดที่เขาเว้นไว้ให้เนาะ1 2 3 4 4 บรรทัดในการคัดลายมือนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่านนะคะ เอาละค่ะวันนี้จบเพียงเท่านี้แหละ บทอ่านคล่องร้องเล่นนะคะ อย่าลืมไปฝึกอ่านนะคะ แล้วก็สามารถปรบมือเพื่อเป็นจังหวะให้มีความสนุกสนานเพิ่มขึ้นได้นะคะ เอาเป็นว่าชั่วโมงนี้ครูดาขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ